พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ
ครับ ก็ไปหาพระนั่งที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง
เบาปัญญา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมนำถวาย
ขอน้อมนำถวาย
ภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
เครื่องอุปโภค
เครื่องอุปโภค
เครื่องบริโภค ปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ สาธุอนุโมทามิ สาธุอนุโมทามิ สาธุอนุโมทามิ
สาธุอนุโมทามิ
สาธุอนุโมทามิ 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 สาธุ
อนุโมทามิ สาธุอนุโมทามิ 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 สาธุอนุโมทามิ
ธุ
อนุโมทามิ
สา
สาธุอนุโมทามิ
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
อายะ ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาซึ่งคุณพระรัตนตรัยบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าขออาราธนาบารมี30ทัศแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขออาราธนา บารมีพระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์และขออาราธนาบารมีพระอริยสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันในสมัยอดีตพระพุทธกาล สักขี กาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตริเค วิมา นิ ทีเปรัตเท จะคามิตรุวนะขหานิ เทหวะทุมมหิขี เต รูมาจยันตุเท วาชระพระวิสเมยักขะคันทัพพระนาคาติทันตาสันติเก ยังมุนิวาลวจนังสาทโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนะกาโล อะยัม ภทัน ตา ธัมมัสสวนะกาโล อะยัมภทัน ตา ธัมมัสสวนะกาโล อะยัมภทัน ตา ขออัญเชิญเทวัน หก ชั้นฟ้า จงลงมา ช่วยอำนวย ผล โปรดเสด็จจากฟากฟ้า ทั่วสากล เพื่อมาดล ช่วยอำนวย ชัย ขออัญเชิญพระพรหม ผู้มีฤทธิ์ ประกาศสิทธิ์ พระพรชัย ใน สยาม เปี่ยมไปด้วยเมตตา กรุณาธรรม ทั่ว โลกสามต่างสยบนบ ประนม ขอ อัญเชิญ องค์อินปินดาวดึงสา จอมเทวาทุกสถานวิมาน ใหญ่ โปรดเสด็จจากฟากฟ้า มา ไวๆ เพื่อจะได้รู้เห็นเป็น พระยานขออัญเชิญเทวันจบ ขอน้อมนบ สักการะอัญเชิญ มาช่วยขออัญเชิญท้าวนาคา พระยานาคผู้เกียงกาย เอ่ยน้อมอัญเชิญองค์พระยาศรีสุโธนาคราชเป็นเทวะ ประธานอีกทั้งนางพระยานาคินีศรีประคุมาเจ้าวิสุทธิเทวี ลูกประนมน้อมอัญเชิญเข้าสู่พิธีอย่าช้า ใหญ่ ขอจงได้สดับ การอัญ เชิญ
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ระลึกบุญพระคุณท่านปงย่อยกเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจลูกขอน้อมกายวาจาจิตน้อมขอพนมมาลิสมมาลามาลัย ถ้าวายสกาวันทนัง องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกลียงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีแผ่นพื้นจดจำพระสอนธรรม วกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธ บริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุทโธยอดแห่งปราชญ์ งามวิลาสคำสอนกลอนพญา เพื่อนโลกาเทียมทันเทียบสอง ฟังทำนองไพเราะสนอธรรม
จิตตังกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุมพชาติองค์นาชีสีบาดาลโลกประกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมืองแมน แผ่นดินแห่งมนนาคาและองค์นาชีเจ้าเมตตาธรรมนำหนุนเขาของปู่เจ้าย่าท่านเอ๋
สดุดีองค์นาคีเจ้า ดวงพระเนตรดาวสง่างามผุดพอง นางฟ้านาคินดุจดังนินสว่างลาเพชรนินจินดาว่าสวยงามบ่เปรียบปลาน องค์นาคี พระหัตถ์จานีอ้อยซอยงามกว่าหงลำแพนวรกายเหลืองทองงามสุขอาราม องค์เอวนามงดงามคือไม่ลำแคน คิ้วโกงโค้งคันโกงดังจันเสี้ยวเลี้ยวงามลือขานนามองค์นาคินีศรีปทุม มา ละแม่นว่าบัดนี้องค์นาคีเจ้าเสด็จเต้าเนืองเนืองสุขท้องเหลืองเขียวแก้วดุดังแผ่วแทงทองกองตบไม้ตั้งตีฉาบตึงพินดุริยาเทวสินตั้งห่วมยินนำหอยออดอ้อยซ้อยจุติเห็นเป็นสง่าแก่ดวงงามใสโสภาองค์นางพญานาคีเจ้าเล่าองค์นาคน้อยใหญ่น้อมหายอก่อนน้อมวันท่าต่อบุญญาองค์ทานสุดเลิศล้ำละเมตตาธรรมอันสูงใหญ่เสด็จใดด้านดาวสะสมสร้างบารมีอันมานีเป็นทรัพย์เป็นทองเป็นแก้วเป็นกองเต็มทองพระลงยาทานบริวารนั้นกวงใหญ่ไพศาลองค์เทพีสิบาดาลประทานพรลูกล้านทาน
ขอเชิญองค์เจ้าย่าอัญเชิญมาไหว้พรพนมกรยอไหว้วอนขอพรท่านขอขมา มาลาอันใบสีตกแต่งดีน้อมบูชาถวายองค์เทพนาคาด้วยศรัทธาจากใจจริงสัจจาและวาจาที่ตั้งมา ต่อองค์ท่านขอจงทรงบันดาลให้ท่านพ้นสำเร็จยิ่งถวายพรพรบูชาองค์นา คานาคีทาน ทรงดลและบันดาลแด่ลูกหลานเจริญคุณ ขอคุณพระชินสีห์ นาคนาคีและนาคา ทรงโปรดมาเมตตาให้พ้องข้าสุขสมดัง หวังสิ่งใดให้สมพร
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.